คนที่ถึงบุญถึงกุศล หนึ่ง จิตจะไม่นินทา จิตจะไม่จับจ้องเรื่องของใคร จิตมีแต่จะเป็นบุญกับคนไม่ถูกไม่ต้อง จิตก็ไปแจกบุญเขา ไปส่งสารเขา ไปแผ่เมตตาให้เขา โอ้โห คนที่เป็นบุญ แถมไม่ยอมนินทา ไม่ยอมเอาจิตไปจับ แถมแผ่เมตตาให้เขาอีก เอาบุญไปคอยไปให้เขา ผู้พ้นจากทุกข์เป็นอย่างนี้จริงๆ ของเราสวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จแล้ว ยังนินทาลับหลังต่อไหมเนี่ย ไปเจออะไรไม่ถูกหูถูกตายังเอาจิตไปจับอยู่ไหมเนี่ย นั่น ถ้าวันใดไปเจอเรื่องไม่ถูกใจไม่ ก็จะต้องนึกถึงสวดมนต์แผ่เมตตา พอนึกถึงสวดมนต์ปุ๊บ จิตจะไม่จับเรื่องเขาเลย จิตแผ่เมตตาปุ๊บ จิตจะไม่ไปจับนินทาเขาเลย คนมีหิริโอตตัปปะ แค่จะนึกนินทาใครก็กลัวบาปเกิดแล้ว หิริความละอาย โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาปนะ พอนึกถึงหิริมันก็จะเกิดความละอายเกิดขึ้นเลย นึกถึงโอตตัปปะมันจะเกรงกลัวต่อบาปเกิดขึ้นเลยนะ ของเราเนี่ย บุญไม่เกิด แต่ไปเกิดกรรม นั่น กรรมก็เลยมากระทบจิต กระทบกาย กระทบใจเรา ใจเราก็เป็นทุกข์ กระทบกาย กายก็เป็นทุกข์ นั่น เห็นไหม ถ้าจิตกายของเราเป็นบุญเป็นกุศลเสีย มันจะไม่กระทบกาย จะไม่กระทบจิต มันมีผลทั้งสิ้น